Transformers Age of Extinction คือภาพยนตร์ภาคต่อลำดับที่ 4 ในแฟรนไชส์ซึ่งคราวนี้จะมีการยกเรื่องเส้นเรื่องใหม่ ในส่วนของตัวละครฝั่งมนุษย์ แต่จะยังคงเส้นเรื่องการต่อสู้ของกลุ่มออโตบอทและดีเซปติคอนเอาไว้เหมือนเดิม เพื่อสานต่อเรื่องราวประวัติศาสตร์ของกลุ่มหุ่นยนต์ให้ไปต่อในอนาคต นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยจะพามาดูว่าในภาพยนตร์ Transformers Age of Extinction ปี 2014 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ I'm perfectly calm, dude. ในตอนที่ Bumblebee และเชนบุกไปที่โรงเก็บรถของโจชัว Bumblebee ก็จะพูดคำว่า I'm perfectly calm, dude ออกมา หลังจากที่หลายๆ คนเข้าใจว่าเขาถูกยั่วยุและล้อเลียน จนอาจจะโกรธ เพราะรู้สึกห่วยกว่าเอเลี่ยนหุ่นรุ่นใหม่ๆ ซึ่งนี่ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงภาพยนตร์เรื่อง The Big Lebowski ปี 1998 ของสองพี่น้องโคเอนที่ไมเคิลเบย์นั้นชื่นชอบมากๆ โดยมันจะมาจากฉากที่ตัวละครวอลเตอร์พูดออกมาแบบนี้เมื่อ The Dude บอกให้เขาใจเย็นๆ หลังจากที่โวยวายออกมาไม่หยุด
B, you gotta calm down right now.
I'm perfectly calm, dude.
You gotta breathe or just do whatever it is that you do.
เกือบไม่มีเอเลี่ยนหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ ในภาพยนตร์ภาคนี้นั้น จริง ๆ แล้วเนื้อหาทั้งหมดก็จะถูกตั้งใจเล่าไม่ให้มีไดโนบอทหรือเอเลี่ยนหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ปรากฏออกมาเลยแม้แต่นิดตามความตั้งใจของไมเคิลเบย์ที่จะเอาเนื้อหาพวกนี้ไปใส่ในภาคที่ 5 ทีเดียว แต่เนื่องจากค่ายของเล่นอย่าง Hasbro พยายามเข้ามากดดันเขาอย่างหนักให้ใส่ฉากเอเลี่ยนหุ่นยนต์ไดโนเสาร์เข้าไป ทางเบย์จึงต้องทำการเปิดเรื่อง ด้วยการนำเสนอเรื่องราวเมื่อ 65 ล้านปีก่อน ที่พวก Creators บุกเข้ามาที่โลกในยุคไดโนเสาร์ก่อนที่จะไปนำเสนอการปรากฏตัวของไดโนบอทในตอนท้ายเรื่องอีกที เพื่อทำให้ค่ายเร่งทำของเล่นออกมาขายได้ทัน แม้ว่าพวกมันจะปรากฏตัวออกมาแค่ราวๆ10 กว่านาทีก็ตาม การออกแบบกาวทรอน ตัวร้ายในภาคนี้อย่างกาวทรอนที่มาจากฝีมือบริษัท Kinetic Solutions Incorporated ของโจชัวจอยส์ดีไซน์หลักๆของมันก็จะถูกประสานมาจากตัวละครหลายตัวมากๆในอดีต ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองจาก The Transformers The Movie ปี 1986 Nemesis Prime จาก Transformers Prime ปี 2010 อีกทั้งโทนสีดำของเขาก็ยังเป็นการแสดงความเคารพต่อ Motomaster หรือ G1 จาก Transformers ปี 1984 ซึ่งเป็นโคลนและคู่แข่งของ Optimus Prime อีกด้วย
I modeled Galvatron after Optimus Prime. Why does he keep looking like Megatron?
Remember Chicago ป้าย Remember Chicago ที่ปรากฏออกมาในละแวกบ้านของเคทเยเกอร์ในเท็กซัส นอกจากป้ายจะเป็นการไว้อาลัยถึงเหตุการณ์การต่อสู้ในชิคาโก ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ภาคก่อนๆแล้ว หากสังเกตเบอร์โทรที่ติดอยู่บนป้าย นี่ก็จะเป็นเบอร์สายด่วนที่ปรากฏออกมาใน Transformers Dark of the Moon ปี 2001 มาแล้วเหมือนกัน ซึ่งมันจะเป็นเบอร์สำหรับให้ประชาชนติดต่อ ไปรายงานกิจกรรมทางไซเบอร์เนติกส์ของมนุษย์ต่างดาวนั่นเอง แม้ว่ามันแทบจะไม่ได้ผลอะไรเลยก็ตาม ดีไซน์รถดั้งเดิม ในตอนที่ซากรถของ Optimus Prime ปรากฏออกมาครั้งแรกในโรงภาพยนตร์เก่า ดีไซน์ของรถก็จะถูกออกแบบให้มีลักษณะเป็น Cab Over แบบหน้าเรียบ เพื่อเป็นการยกย่องดีไซน์รถแบบ Freightliner ดั้งเดิมของตัวละครนี้ จากของเล่นและแอนิเมชันในช่วงยุค 80 ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาเป็นรถแทรกเตอร์ Daimler รุ่นรถบรรทุก Western Star 4900 SB ที่ปรับแต่งเอง ซึ่งมีความคล่องตัวมากขึ้นในฉากต่อๆมาสำหรับปรับลุคให้ผู้ชมยุคใหม่ชินตาเหมือนเดิม ร่างรถของ Bumblebee ในส่วนของ Bumblebee นั้น ตัวเขาก็จะมีการปรับตัวเป็นรถคลาสสิกเหมือนกัน เพื่อทำให้เราหวนไปนึกถึงวันวานในภาพยนตร์ภาคแรก ที่เขานั้นจะปรากฏตัวออกมาเป็นรถเก่ามาก่อน อย่างการเลือกที่จะเป็น Camaro SS รุ่นปี 1967 ที่ได้รับการดัดแปลงในตอนแรก ไม่ให้ดูเก่าตามทรงเดิมไปมากนัก ก่อนจะอัปเกรดเป็นรุ่นปี 2014 ในเวลาต่อมา เหมือนกับที่ในภาพยนตร์ภาคแรก เขาปรับตัวเองเป็นรถรุ่นใหม่จนเจ้าของอย่างแซมถูกใจ โครงเรื่องของ KSI ในการสร้าง Transformers สำหรับโครงเรื่องของ KSI ในการสร้าง Transformers ขึ้นมาด้วยตัวเอง เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องพึ่งพา Autobot ในการช่วยเหลือโลกอีกต่อไปนั้น ไอเดียเหล่านี้ก็จะถือว่ามีความเหมือนกับแฟรนไชส์ Transformers Kids Player ซึ่งเป็นเนื้อหาพิเศษในฉบับญี่ปุ่น ที่จะมีการนำเสนอเรื่องราวมนุษย์ ซึ่งจะตั้งกองทัพต่อต้าน Transformer จากองค์ประกอบของ Decepticons ที่พวกเขากอบกู้มาได้ ก่อนที่จะลงเอยด้วยการหาทางคืนชีพพวกมันมาต่อสู้กับ Autobot จนเกิดความวุ่นวายในเวลาต่อมา
Why can't we make what we want to make the way we want to make it?
นักมวยชื่อดัง ในฉากที่โจชัวเข้าไปในลิฟต์และได้พบกับชายชาวเอเชียคนหนึ่งยืนถือถุงอยู่นั้น ชายคนดังกล่าวก็จะถูกรับบทโดยโซชูหมิง นักมวยสากลชาวจีน ซึ่งได้รับเหรียญทองโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2008 และโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2012 ในรุ่นไลท์ฟลายเวทมาแล้ว เขาจึงเปรียบเสมือนฮีโร่ชาวจีนที่ทางภาพยนตร์หาจังหวะใส่เข้าไป เพื่อเอาใจตลาดประเทศจีนอีกทาง บอยแบนด์เอาใจตลาดเอเชีย ในฉากการต่อสู้ใหญ่ของภาพยนตร์ เราจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าภาพยนตร์นั้นจะจับโฟกัสไปที่ผู้ชายชาวเอเชียคนหนึ่ง ซึ่งถือกีตาร์ในรถเปิดประทุนที่เต็มไปด้วยผู้หญิง และก็แน่นอนว่าผู้ชายส่วนใหญ่ในอเมริกาก็จะต้องสับสนอย่างแน่นอน ว่าชายที่ภาพยนตร์พยายามจะโฟกัสจนผิดปกติคนนี้คือใครกันแน่ โดยอันที่จริงแล้วนั้น เขาก็จะเป็นฮานเกิง นักแสดง นักร้อง นักเต้น นายแบบชาวจีน และยังเป็นสมาชิกชาวจีนเพียงคนเดียว ในวงซูเปอร์จูเนียร์ของประเทศเกาหลีอีกด้วย ซึ่งก็แน่นอนว่าฉากนี้ก็จะถูกใส่เข้ามาเพื่อการตลาดสำหรับชาวจีนแผ่นดินใหญ่อีกครั้ง ที่เป็นเป้าหมายทำเงินหลักของภาพยนตร์อีกแหล่งแบบชัดเจนมากๆ
寻觅着，追寻谁？
ฉากอ่อนไหวที่ถูกตัดออก จริงๆ แล้วในภาพยนตร์นั้นมันจะมีฉากที่ตัวร้ายอย่างแฮโรลด์ แอตติงเกอร์เข้าไปยิงชายชาวจีนคนหนึ่งเพื่อแย่งรถมาขับเอง แต่ฉากนี้ก็ได้ถูกสั่งให้ตัดทิ้งออกไปทันที เนื่องจากภาพยนตร์ต้องเข้าไปฉายในประเทศจีน ที่ทางรัฐบาลเข้มงวดกับเรื่องราวพวกนี้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ในภาพยนตร์ก็ยังมีนักแสดงจีนอย่างหลี่ปิงปิงปรากฏออกมาเรียกเรตติ้งอยู่แล้วด้วย ไม่มีใครตายในตอนต่อสู้ ในภาพยนตร์ภาคนี้นี่ก็จะถือว่าเป็นภาคแรกที่ไม่มีออโตบอทเสียชีวิตในระหว่างการต่อสู้เลย ซึ่งคนที่เสียชีวิตลงไปนั้นก็จะจากไปในตอนก่อนสงครามจะเริ่มแทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นแรชเชตที่ถูกมนุษย์ล่าไปในตอนต้นเรื่อง แถมอีกตัวอย่างเลดฟุตก็ยังถูกค้นพบว่าเสียชีวิตไป ก่อนที่เรื่องราวหลักในภาคนี้จะเริ่มต้นขึ้นอีกด้วย
Hold! Hold fire! You not see I've been injured?
ตัวเดียวที่รอดชีวิต หลังจากที่เนื้อเรื่องเดินทางมาจนถึงภาพยนตร์ภาคนี้แล้ว หากนับแค่ในหมวดของออโตบอทบับเบิลบีก็จะถือว่าเป็นตัวละครฝั่งนี้ตัวเดียวในเรื่อง ที่ยังไม่เคยมีชะตากรรมจบชีวิตมาก่อนนับตั้งแต่ปรากฏตัวออกมาตั้งแต่ภาคแรก แม้ว่าเขาจะไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดก็ตาม หลังจากที่มีออโตบอทจำนวนมากจากไประหว่างทางอยู่แทบจะตลอด และแม้แต่ตัวละครเอกอีกตัวอย่างออ t ติมัสพรามเองก็จะยังเคยเสียชีวิต แต่ฟื้นกลับมาได้ใน Transformers Revenge of the Fallen ปี 2009 จนนับว่าเขาเคยจากไปมาแล้วครั้งหนึ่งอีกด้วย เดินทางออกไปนอกโลก ในตอนท้ายของภาพยนตร์ที่ออ t ติมัสตัดสินใจเดินทางออกจากโลก เพื่อไปตามหาผู้สร้าง Transformers และกลุ่มเอเลี่ยนหุ่นยนต์ทั้งหมดก่อนที่จะมีเขา นี่ก็จะถือเป็นหนึ่งในแนวคิดที่ถูกเสนอขึ้นมาแต่แรกเริ่มสำหรับเนื้อเรื่องของ The Transformers The Movie ปี 1986 แล้ว แต่กลับไม่เคยถูกนำเสนอหรือเล่าออกมาในสื่อชนิดไหนเลย ไมเคิลเบย์ที่เล็งเห็นว่าการกลับมาครั้งนี้ของ Transformers ในรอบหลายปี มันจึงเป็นโอกาสอันดีที่จะสานต่อเรื่องราวในส่วนนี้สักที ก่อนที่เขาจะไม่ได้มีโอกาสกลับมากำกับภาพยนตร์หลังจากภาคนี้อีกต่อไปแล้ว
I am Optimus Prime, and this message is to my creators.
สัตว์เลี้ยงของ Crosshairs ในช่วงที่ Crosshairs จะทำการตั้งชื่อไดโนบอทโคลนตัวหนึ่งที่เข้ามาเป็นสัตว์เลี้ยงว่า Spike ชื่อนี้ก็จะถูกอ้างอิงมาจากตัวละครมนุษย์ในแอนิเมชันอย่าง Spike Witwicky ที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญมาตลอดอย่างยาวนาน การตายของแฮโรลด์ แอตติงเกอร์สำหรับการตายของแฮโรลด์ แอตติงเกอร์โดยฝีมือของ Optimus Prime นี่ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกที่ Optimus Prime จงใจสังหารมนุษย์โดยเจตนา หากไม่นับมนุษย์ที่เสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจจากการต่อสู้ในเมือง ซึ่งมันก็จะถือว่าสมเหตุสมผลที่ Optimus Prime จะจบชีวิตตัวร้ายตัวนี้ไม่น้อยเลย เพราะนอกจากแฮโรลด์ แอตติงเกอร์จะเกี่ยวกับเบื้องหลังของออโตบอทที่เสียชีวิตไปหลายตัวแล้ว ในจังหวะนั้นเขาก็กำลังจะยิงเคทเยเกอร์ทิ้งลงไปแล้วด้วย
And you chose them.
ดวงตาแสดงสถานะ ตามหลักในภาพยนตร์นั้น แน่นอนว่าออโตบอทก็จะมีดวงตาสีฟ้า เพื่อแสดงออกมาว่าพวกเขาเป็นพันธมิตรกับมนุษย์อย่างชัดเจน ส่วนดีเซปติคอนก็จะมีดวงตาสีแดงตามแบบฉบับวายร้ายอยู่แล้วทว่าตัวละครใหม่ๆ อย่างล็อกดาวน์หรือสติงเกอร์ก็จะมีดวงตาสีเขียวปรากฏออกมาแทน เพื่อสื่อว่าพวกเขาไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างชัดเจนมากนัก ไมเคิลเบย์ปรากฏตัว ในฉากที่บับเบิลบีและออปติมัสพรามกำลังสู้บนถนนอย่างดุเดือด จนเผลอไปทำลายส่วนหลังของรถบรรทุกจนพัง เราจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าผู้โดยสารบนรถที่ทำท่าทีตกใจนั้น ก็จะเป็นผู้กำกับอย่างไมเคิลเบย์ที่เนียนเข้ามา cameo ในภาพยนตร์ของตัวเองนั่นเอง และแม้ว่าภาพในจังหวะนั้นจะเคลื่อนไปเร็วมากๆ แต่เราก็จะสามารถสังเกตเห็นใบหน้ากับผมสีทองอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาได้อย่างแน่นอน ฉากในฮ่องกง ในฉากที่มีการนำเสนอเรื่องราวในประเทศฮ่องกง แต่จริงๆ แล้วเป็นฉากที่ถูกเซตอยู่ในเมืองดีทรอยต์นั้น เมื่อประชาชนส่วนใหญ่ได้รู้แล้วว่าจะมีกองถ่ายเข้ามาถ่ายทำ พวกเขาจึงไปยืนอยู่ในตึกข้างๆ เพื่อหวังจะถูกถ่ายให้ไปติดในเรื่องบ้าง แต่ทางไมเคิลเบย์ก็ได้หยิบโทรโข่งขึ้นมาและพูดว่า พวกคุณคิดว่าผมจะถ่ายทุกคนติดไป แล้วให้เห็นในเรื่องเหรอ ไม่แน่นอน เพราะผมจะสั่งให้ทีมงานตัดต่อลบพวกคุณออกไปในระบบดิจิตอลทั้งหมด นั่นจึงทำให้หลายๆฉากในฮ่องกงจึงแทบจะโล่งและมีแต่ตึกเปล่าๆปรากฏออกมาแทน ภาษาดั้งเดิม แม้ว่าจะปรากฏตัวออกมาตั้งแต่ภาคแรกแล้ว แต่ในภาพยนตร์ภาคนี้ มันก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกที่ Optimus Prime ได้พูดภาษา Native Cybertronian ของดาวบ้านเกิดของตัวเองออกมาให้เราได้ฟังกัน โดยมันจะถือว่าเป็นภาษาที่มีการนำเสนอออกมาอย่างจริงจังมากๆ ในเรื่องของพยัญชนะที่มีการอ้างอิงไปถึงตัวอักษรและตัวเลข อีกทั้งยังเคยปรากฏออกมาให้ศึกษาในฉบับแอนิเมชันผ่านตัวละครสไปวิดวิกกี้มาแล้วด้วย
Force.
My Little Pony Rainbow Dash ในฉากทำการทดลองเปลี่ยน Transformium ให้กลายเป็นสิ่งของตามที่ผู้ใช้ต้องการนั้น นอกจากมันจะมีฉากที่โจชัวเปลี่ยนมันเป็นปืน หรือลำโพงแล้ว มันก็จะมีฉากที่ตัวละครในแลบทดสอบเปลี่ยนมันเป็นตุ๊กตา My Little Pony Rainbow Dash ด้วย โดยนี่ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่ค่าย Hasbro สามารถผลิตออกมาทำเงินได้สูงมากๆ ไม่แพ้กับ Transformer ที่ทำเงินให้กับพวกเขาทุกปีเลยก็ว่าได้ ล็อกดาวน์ จากการให้สัมภาษณ์ของไมเคิลเบย์นั้น เขาจะกล่าวออกมาว่าสำหรับเขานั้น ล็อกดาวน์จะถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจที่สุดในภาพยนตร์แล้ว จากการที่ตัวละครนี้จะถือว่าเป็นตัวละครที่เคยเดินทางไปทั่วกาแล็กซี่มาแบบนักต่อนัก ก่อนจะเดินทางมาที่โลกเพื่อรับงาน และก็เดินทางจากไป ดังนั้นเขาจึงไม่ได้เข้าข้างออโตบอทหรือดีเซปติคอนเลย คล้ายๆกับว่าจะเป็นตัวละครที่อยู่บนพื้นฐานของการใช้ชีวิตอิสระ ซึ่งไม่ได้เชื่อในฝ่ายไหน โดยมันก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกๆที่จะมีตัวละครคลุมเครือแบบนี้ถูกนำเสนอออกมาในภาพยนตร์ และมันก็จะช่วยเปิดจักรวาลของ Transformers ให้ไปได้ไกลกว่าเดิมมากๆอีกด้วย ชูฮวามิลค์ แน่นอนว่าสำหรับภาพยนตร์ที่ว่ากันว่ามีผลิตภัณฑ์ถูกสอดแทรกไปโฆษณามากกว่า 50 แบรนด์นั้น ทางไมเคิลเบย์ก็ยังไม่ลืมที่จะเอาเครื่องดื่มอย่างชูฮวามิลค์ใส่มาในเรื่องอีกครั้ง หลังจากที่ตัวละครของเคนจองอย่างเจอรี่หวังดื่มใน Transformers Dark of the Moon ปี 2011 ซึ่งในคราวนี้ก็จะเป็นโจชัวจอยส์ที่ดื่มมันอยู่บนดาดฟ้าด้วยสีหน้าสุดกวนเหมือนกัน ซึ่งมันก็จะถือว่าเป็นการทำการตลาดให้กับประเทศจีนได้เป็นอย่างดีมากๆ เนื่องจากเครื่องดื่มชนิดนี้ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานแล้วนั่นเอง บรรยายถึงฮาว ในตอนให้สัมภาษณ์นั้นไมเคิลเบย์จะบรรยายถึงตัวละครออโตบอทอย่างฮาวว่าเป็น a fat ballerina with gun หรือนักบัลเล่ตัวอ้วนที่ถือปืน ก่อนที่ในภาพยนตร์ตัวละครฮาวที่มักจะทำทีเป็นสูบซิก้าไปมานั้น ก็จะมี dialogue คำพูดแบบนี้ปรากฏออกมาด้วย ตามความตั้งใจของไมเคิลเบย์ที่ต้องการจะล้อเลียนตัวละครนี้นั่นเอง
I'm like a fat ballerina.
ซิตาโกซอรัส แม้ว่าในภาพยนตร์จะมีการนำเสนอยุคไดโนเสาร์หรือองค์ประกอบหลายๆอย่างที่คลาดเคลื่อนไปเยอะมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ภาพยนตร์ทำได้ดี ก็คือการนำเสนอไดโนเสาร์อย่างซิตาโกซอรัสในยุคดึกดำบรรพ์ที่มีขนอยู่บนหลังและหางอย่างถูกต้อง เนื่องจากในช่วงเวลาก่อนที่ภาพยนตร์จะฉาย มนุษย์เพิ่งจะค้นพบว่าไทรเซราทอปส์หรือไดโนเสาร์ตัวอื่นๆ อาจจะมีขนอยู่บนตัวจริงๆ ซึ่งมันจะเป็นการลบล้างภาพจำหรือความเข้าใจเกี่ยวกับไดโนเสาร์ในอดีตไปเยอะมากๆเลยก็ว่าได้ ฟิจูรามา ในช่วงที่ตัวละคร Crosshairs ซึ่งรับบทโดย จอห์น ดิมาจิโอ เรียกมนุษย์ว่า Meatbags นี่ก็จะถือว่าเป็นความตั้งใจที่จะล้อเลียนแอนิเมชันสุดฮาอย่างฟิจูรามาที่เริ่มฉายตั้งแต่ปี 1999 ที่จอห์น ดิมาจิโอแสดงเป็นตัวละครหุ่นยนต์เบนเดอร์ซึ่งเรียกมนุษย์ว่า Meatbags เหมือนกันอีกด้วย
Get out! All of you! Science fair's over, meatbag! Destroy the
โหมดเดิมของ Drift สำหรับโหมดเดิมของ Autobot Samurai อย่าง Drift ที่ทีมงานเคยเลือกมาก่อนหน้านี้นั้น มันก็จะเป็นรถสปอร์ต Nissan Silvia S15 แต่ได้รับการแก้ไขเป็นรถสปอร์ต Bugatti Veyron Grand Sport Vitesse และก็กลายมาเป็นเฮลิคอปเตอร์ในท้ายที่สุด นอกจากนี้เขาก็ยังสวมชุดเกราะซามูไรเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อ Autobot ยกทรอนจาก Transformers Animated ปี 2007 ซึ่งเป็น Transformers ที่ได้รับการสร้างในฝั่งญี่ปุ่นอีกตัว โดยมีชุดเกราะที่คล้ายกันมากๆ กรงเล็บของกริมล็อก ในการออกแบบดั้งเดิมของกริมล็อกไดโนบอทที่มีรูปร่างเหมือนไทแรโนซอรัส ในทีแรกทีมงานก็จะออกแบบให้เขามีกรงเล็บ 3 อัน ตามความเข้าใจของผู้ชมส่วนใหญ่ ที่จดจำได้ว่าไดโนเสาร์ตัวนี้จะมีเล็บและนิ้วมือเป็นแบบนั้น แต่เมื่อมีการค้นพบแล้วว่าไทแรโนซอรัสจะต้องมีกรงเล็บ 2 อันเฉยๆ ไม่ใช่ 3 อันตามที่ภาพยนตร์หลายๆเรื่องนำเสนอไป ทีมงานจึงแก้ไขให้กริมล็อกเหลือกรงเล็บ 2 เล็บ เพื่อทำให้มันถูกต้องตามกายวิภาคมากที่สุด โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ Transformers Age of Extinction ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์ภาคต่อ ที่แม้ว่าจะไม่ค่อยมีการอ้างอิงถึงตัวละครในภาคเก่าสักเท่าไหร่ แต่ทางไมเคิลเบย์ก็ยังสามารถทดแทนความสนุกด้วยการเล่นใหญ่ในฉากแอคชั่นจนได้ใจแฟนๆในหลายๆส่วนไปแบบเต็มๆเหมือนเดิม ก่อนที่จะมีการสานต่อเรื่องราวไปอีกภาคในอนาคต และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Transformers Age of Extinction ปี 2014 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ